สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ T17 ตัว Refurbish นะครับ เป็น T17 ที่ Modify มาใหม่นะครับ ตัวนี้นะ ก็ ดูกันว่า Modify อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อน เปิดออกมานะครับ ก็ จะเป็นรูปลักษณ์ T17 มือ 2 นั่นแหละนะครับ ตัวนี้จะต่างจากตัว L3 Plus นะครับที่ refurb คนละแบบนะครับ ตัว L3 Plus เนี่ย ตัว เครื่องด้านนอกนะครับ แต่ T17 ตัวนี้จะเป็น refurb ด้านใน นะ refurb ด้านในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราให้ดู รูปลักษณ์ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับตัว T17 นะครับ อย่างแรกก็คือ power นะครับ ที่เป็น2ซอสเหมือนกัน แต่เป็นบนล่างนะครับ ตัวนี้ APW 9 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีพัดลมด้านหลัง2ตัว นะครับพัดลมด้านหน้า2ตัว นะ แล้วก็ตัว control นะครับ ใส่ SD card นะครับ แล้วก็ LAN แล้วก็ปุ่ม reset แล้วก็ไฟ fault normal นะครับ ฝาด้านบน เปิดออกมาก็จะมี control นะครับ control อยู่แล้วก็ สายแพรนะครับ เชื่อมการ์ดทั้งหมด 3 การ์ดนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยเหล็กบาร์นะครับ เป็นขั้วจ่ายไฟ นะ ทีนี้เนี่ย เท่าที่ test นะครับ ยังมีข้อเสียของระบบใหม่ที่เขา modify มานะครับแต่เราแกะออกมาให้ดูนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนอะไรมาบ้าง ตัวด้านนอกเนี่ยไม่มีเปลี่ยนเลยนะ ซึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นด้านในนะครับ T17 นี้จะถอดยากนิดนึงนะครับ เราต้องถอดตัวของเหล็กบาร์ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็โครงด้านบนทั้งหมดเลย เพื่อที่จะเอาออกนะครับ นี่ก็ต้องปรับดีๆนะอย่าให้มันแรงเกินไปนะครับ มันจะทำให้น็อตเสีย ก็ทำการถอด ครับ บน แล้วก็ต้องขันให้แน่นนะ น็อตไม่เสียก็ หลุดนะครับ ต้องขันฝาด้านบนออกก่อนครับ เพื่อให้สามารถ เอาเหล็กบาร์ออกได้นะ รู้สึกต้องขันเหล็กบาร์ด้วยนะครับ จะสามารถเอาการ์ดออกมาได้ ตัวนี้ค่อนข้างถอดยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราถอดด้านหลังให้ดูก่อนละกัน ก็ขันน็อตด้านหลัง4ตัวนะครับ จะถอดการ์ดค่อนข้างยากมากๆ ตัวเหล็กบาร์ก็ต้องระวังนะครับอย่าให้หลวม มันจะทำให้การ์ดเสียได้ โอเค ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูจากด้านหลัง เปิดออกมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าซิงค์นะเป็นแบบใหม่ นะ คือซิงค์แบบเดิมครับ จะเป็นซิงค์เป็นซิงค์ นะครับ แต่ใหม่ก็คือจะเป็น ประกบ ครับ ประกบใหม่นะ ก็คือน่าเจาะรูแล้วขันใหม่ นะครับ แต่ไว้จะแกะออกมาให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวต้องหาเครื่องมือ พอสมควร ว่า น็อตเยอะมาก น่าจะมีน็อตอีก ตัว อ่ะเดี๋ยวแกะ โอเคก็คือดูซิงค์ตรงนี้แค่นี้นะครับที่เขาเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ แล้วก็การ์ดก็คือทำความสะอาดมานะ พอดีตอนนี้ถอดค่อนข้างยากนะครับ โอเคลองปิดกลับก่อน ประมาณนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูการ์ดด้านในนะครับผ่านคลิปแล้วกันนะ ที่ทางจีนส่งมาให้ครับ ขอประกอบกลับก่อน ครับ ตัวนี้ก็ ราคาไม่สูงมากนะครับ ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ ขุด2 เทราแฮชนะครับ เป็นรุ่นmodify ของ เก่าบิตมี ประมาณนี้ นะ เจ้า T17 นะครับ